ประชาสัมพันธ์ครับ ซึ่งเป็นเทศกาลไก่เบขลาครับครั้งที่สอง โดยครั้งแรกเราจัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้มีโอกาสได้เปิดตัวไก่เบขลา เมื่อเมื่อเอ่ยชื่อไก่เบขลานะคะ ประโยคแรกทุกคนขมวดคิ้ว ประโยคแรกทุกคนสงสัยคาใจอะไรคือไก่เบขลา เราได้เปิดตัวเมื่อปีสองมารวมตัวอยู่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วค่ะ และในโอกาสนี้นะคะสำหรับการเริ่มแรกนะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรอุดมผลพืชไพบูลย์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและกิจการกิจการพิเศษนะคะของมหาวิทยาลัย
และค้นพบว่าไก่เบขลาเป็นไก่ที่มีประสิทธิภาพ การเจริญเติบโตที่ดี มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ และเป็นไก่ที่มีลักษณะเด่นในเรื่องคุณภาพเนื้อที่ในงานเกษตรภาคใต้ในครั้งนี้ด้วย บัดนี้ในเวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงาน โมเดลธุรกิจไก่เบขลาจาก
น้ำถึงปลายน้ำเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านและในโอกาสนี้ขออนุญาตสำหรับการถ่ายภาพ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีได้อย่างรวดเร็วได้เดินหน้าได้อย่างเต็มที่นะคะ ผลจากการขับเคลื่อนนี่แหละค่ะ ผลจากการขับเคลื่อนของบุคคลกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้แหละค่ะ เกิดเป็นงานวิจัย Gastronomy Event Creator ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ท่านผู้ที่จะเป็นผู้สานเรื่องราวให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรศักดิ์
เรียนได้ยังไงบ้างวันนี้เรามีครบให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เร่งนะครับตรงบริเวณงานนะครับก็ยังมีที่นั่งว่างอยู่เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเข้ามาจับจองที่นั่งได้ส่วนท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับก็เปิดฟังยาวๆกันไปกลุ่มหนึ่งเหมือนกันครับที่ทำหน้าที่ในการดูแลในเชิงอุตสาหกรรมและได้ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีนะครับจากทาง ซี พี เอฟ นะครับแล้วก็เป็นกลางน้ำอีกหลายๆท่านนะครับทั้งดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับที่จะมาดูแลในเรื่องของโอกาสและก็ความเป็นไปได้
ผลงานวิจัยไปสู่สาธารณะหรือการใช้ประโยชน์นะครับ ไก่เบขลาเนี่ยเป็นผลจากงานวิจัยที่เราพัฒนามา หลายปีแล้วนะครับ เราเริ่มทำเรื่องไก่เบตง จากนั้นเราก็มองว่าไก่เบตงเนี่ยอาจจะเป็นไก่ที่มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง แล้วก็คนรุ่นใหม่อาจจะยังเข้าถึงยากนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยนโยบายนี้เราก็มองว่าขณะที่เราพัฒนาวิจัยเรื่องการเลี้ยงไก่เบตงเนี่ยเราก็พัฒนาไก่ลูกผสมที่เรียกว่าไก่เบขลาเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสใหม่ทางธุรกิจนะครับ เปิดโอกาสใหม่ทาง ให้กับผู้บริโภคด้วยครับ เพราะว่าไก่เบขลาเนี่ยราคาราคาเนี่ยถูกกว่าเข้าถึงง่ายกว่านะครับคุณภาพเนื้อก็ใกล้เคียงนะครับ ไขมันต่ำนะครับ แล้วก็คอเลสเตอรอลก็ต่ำไปด้วยครับ ขณะเดียวกันคณะทรัพย์โดยสาขาวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการเนี่ยเขาก็เอาตรงนี้นะครับมาปรับเปลี่ยนทิศทางการเรียนการสอนนักศึกษาในวิชาการผลิตสัตว์ปีกนะครับ โดยเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งครับสอนนักศึกษาในการเลี้ยงไก่ครบวงจรตลอดจน นำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการที่ดีด้วย อันนี้